ใช่ใช่ถ้าเรา ถ้าเราไม่มีตังค์เนี่ยอายุมากมา ถ้าเราไม่มีตังค์ลูกหลานเขาไม่เห็นคุณค่าเราเหมือนเดิม
เออลำบากนะ
บางครั้งเราหลานไปซื้ออันนี้ให้กินหน่อย
อืม บางทีเขาเขาไม่อยากเข้าเข้าใกล้ด้วยที
เออ เขาให้ตังค์ไปโอ้เดี๋ยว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 หลานก็โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตังค์ให้ตาให้ค่าขนมเออนั่นน่ะนะได้ค่าขนมเดี๋ยวไปตาช้าไปซื้อนี่ไปน่ะไวไวนะ
เออ ไปใช่ฮะ เออ
เออไวไวเลย ว่าน่ะ
เออวันเด็กนะ
อ้าว
วันเด็กไปหาตาดีกว่าไปไหว้แก
เออน่ะ
อะไรอ่ะ
เอาใหญ่เลย เนอะ นั่นแหละเราก็ต้องแบบว่านั่นแหละ ถ้าอาวุโสมาไม่มีตังค์นี่มัน เขาไม่มองไม่เห็นเรานะถ้าเรามีตังค์เราก็สามารถ เราจะให้หลานไปซื้อ
ถ้ามีมากๆอย่างดีดู ดูแบบนายกทักษิณใช่ไหม
อ่า
เออคนไม่เลิกเคารพอ่ะถึงเป็นเป็นอะไรเป็นนักโทษอยู่นะ
เขายังรักอยู่เนาะอืม
เออ
เขายังนั่นน่ะได้อยู่เนาะคุณตานะอันนั้นอันนั้นคุณตาทักษิณมีตังค์เยอะ
มีเงินที่
สบายใครๆก็รักอืม
ไปที่ไหนก็
นะสบายนะ
ไปไปภาคโน้นภาคมาเต็มพุง
อืม
ไม่รู้ไปทำอะไรเขามา
นี่จะไปไหนมาไหนมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะ
อ่าเครื่องบิน
เนี่ยเขามาลงตรงสนามบินดอนเมืองเนี่ยมันมีอยู่สนามเครื่องบินเจ็ตน่ะ
ใช่
เออผมเนี่ย
เราไม่
ผมไปผมไปเห็นอยู่โอ้นี่เครื่องบินเจ็ตน่ะ
เขาก็ต้องจ้าง
อืม ทำไม
คนขับพิเศษสิ
โอ้ยเขามีคนขับอยู่แล้ว เออ แล้ว
คนขับก็ต้องต้องจ้างอ่ะเงินเดือนเยอะ
เออรวยอยู่แล้วน่ะ
เออ
ไอ้หมอนี่พูดง่าย ขับอ่าคุณกินเงินเดือนขับเครื่องบินของฉันคนเดียวจบ ใช่ไหมเขามีตังค์ขนาดนั้นรับเงินเดือนอย่างเดียวเช็คระบบเครื่องระบบอะไรไอ้เครื่องบินเจ็ตน่ะมันดีอย่างนะมันมีเครื่องสำรอง ถ้าเกิดมันอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย มันก็มีเครื่องทดแทน ไม่เหมือนอ่ะแต่ว่าเครื่องบินอย่างอื่นก็น่าจะมีอยู่
งานนั้นก็มี
แต่ว่าอันนี้ก็มีอาจจะมีหลายเครื่องเนาะว่านะ เนาะไว้สำรองเวลา
อืม
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุกลางอากาศก็ได้คนเราเนาะ
เออ เขาทำไม่
มันไม่เหมือนรถนะไม่เหมือนรถยนต์นะ
ต้อง save พิเศษนะ
รถยนต์เนี่ยถ้ามันอุบัติเหตุกลางถนนเนี่ย ผมว่านะ
มี มีอะไรมารับรอง
มันมันก็โอเคอยู่เนาะ
มีโป่งมีอะไรเขา
อ่า <laughs> เออไม่
เออ ได้ที่ราคาแพงๆมาแล้ว
แต่นั้นโอ้โหจอดไม่ได้นะน่ะอยู่กลางอากาศเออไม่ใช่ไปเหมือนนุ่นไม่ได้นะ <laughs> อยู่กลางอากาศอย่างนั้นน่ะมันต้องโอ้โหมันต้องมีเครื่องสำรองอะเนาะ รถยนต์ก็ดับก็จอดอยู่บนถนนอย่างเดียวโอ้ถ้ามันมันดับกลางอากาศเนาะอืมแต่เครื่องบินนี่ไม่ได้นะไปดับกลางอากาศไม่ได้นะ
กลางอากาศนี่ แล้วลองลองไปก็กลางทะเลนี่ก็หนักเหมือนกันนะเสี่ยงเหมือนกันนะ
เออ เอาเอาเรือเรือเนาะ
เออเขาก็
เอาเรือ
ถ้าเป็นทหารก็หรือเป็นเนี่ยเขาก็มีเบี้ยเบี้ยอะไรอะ
เพราะแต่แต่ว่าเรือใหญ่เขาก็มีหลายเครื่องอย่างว่าแหละอย่างเครื่องเครื่องเออเออ
อย่างนั้นนักบินเนี่ยเงินเดือนจะมากกว่า ไอ้ ข้าราชการธรรมดานะ
ใช่ใช่ใช่เออ
มันมีมีค่าเสี่ยงภัยอ่ะ
ใช่ใช่นักบินเนี่ยเงินเดือนสูง
เงินเดือน
ตอนนั้นผมเคยเห็นอ่านักบิน ที่ไหนเนาะอ๋อตอนที่ น้ำท่วมมั้ง นักบินเขาคล้ายว่า เขาก็ซื้อบ้านซื้ออะไรใช้งบเยอะนะ ครั้งเขาก็ปลดแต่พวกนักบินน่ะ บางครั้งแบบว่าช่วงนั้นเนาะ เขาก็ผ่อนบ้านผ่อนอะไรก็ผ่อนบ้านอย่างหรูน่ะพูดง่าย ผ่อนบ้านอย่างหรูเลยมันเลยทำให้ เออ มันก็แย่เหมือนกันบางคนเขาพูดบ่นให้ฟังเป็นภรรยาเขาบ่นให้ฟัง ว่าเขาไปผ่อนบ้านซื้ออะไรอย่างเยอะแยะบ้านก็ซื้อราคาแพงประมาณนี้
ต้องเออใช่
โดนการปลดอืม
แต่นี่มันก็ว่าถึงเงินเดือนมากดันไปซื้อค่าไอ้ของแพงเกินเงินเดือนของตัวอีก
เออ เออใช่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 เออบางครั้ง
ก็ทำทำให้เป็นทุกข์เหมือนกัน
บ้านก็เล่นหลังละสิบกว่าล้านก็แย่เหมือนกันนะเออเออ
ก็แย่เลย มันเงินเดือนมัน
ใช่
ไอ้รวยรวย
เขาก็คงจะคิดว่า
ทำมาหากินรวยเนี่ยมันสู้รวยแล้วรับทรัพย์สมบัติ
อืม ใช่เขา
บรรพบุรุษไม่ได้
เขาคิดว่าเฮ้ยเงินเดือนสูงสูงเอาผ่อนได้สบายอืมนะ มันก็ มันเอาแบบเกินตัวเกินไปบางครั้ง
เกินเกินฐานะ
อืม บางครั้งมันเกินมันเยอะไปเนาะ หลังสิบล้านโอ้
ความสุขบางอย่างมันนำไปสู่ความทุกข์
ใช้เงินเดือนส่งแบบว่าเยอะ พูดง่ายผ่อนเดือนละสองสาม
ไม่รู้กำลังของตัวว่านะ
อืม ผมว่าผ่อนเดือนละสองสามหมื่นก็แย่นะบ้านเนี่ยนะอืมบางบางครั้งบางบางเออ
ก็แย่ อย่าง ทหารเนี่ย
อืม
อย่างชั้นนายพลอ่ะก็เงินเดือนแสนกว่าบาทเอง
ไป เออ
นิดเดียวนะ
ในในในพลเนาะ
ชั้นนายพลขึ้นไปนะ
อืม
ค่าค่าวิชาค่าปีกค่า
นี่
เสี่ยงไป
หน่วยงานรัฐเหมือนกัน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจอ่ะ ระดับใหญ่ๆเขาก็ประมาณสองแสนสองแสนห้าอะ
แต่พวกพวกพวกนี้ไม่
ระดับหัว สูงสุดแล้วนะ
เขาไม่มีบำเหน็จนะ
เออ
แต่เงินเดือนเขาเยอะกว่า
แต่ว่าพอได้ขึ้นไปเป็นระดับกรรมการผู้จัดการใหญ่น่ะอยู่ได้ไม่นานหน่วยงานรัฐรัฐวิสาหกิจอ่ะ ไม่รู้เป็นไรสุดท้ายต้องได้เด้งเอาเปลี่ยนคนใหม่อีก อืม มันมีนะ นี่หน่วยงานรัฐเนี่ยอยู่แจ้งวันนั้นบางครั้ง
ส่วนมากจะเกี่ยวกับคอร์รัปชันอะไรพวกนี้
ใช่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  บางครั้งพอได้
ทางโกง มันมีช่องทางโกงกินนะ
อืมใช่ใช่อืม แต่ก็ได้เงินเยอะนะ ระดับท่านรองพวกนี้ท่านรองนี่ก็ได้เยอะนะ
อืม
ทำหน้าที่แทนกรรมการผู้จัดการใหญ่ได้ท่านรองเนี่ย ก็ไม่ธรรมดา เงินเดือนก็พูดง่าย ก็สูสีกับระดับใหญ่นะเป็นท่านรองอยู่อยู่ได้นานกว่า
เออรัฐวิสาหกิจเงินเดือนเขาได้
ผมว่าเป็นเป็น บางบางบางคนนะเข้าใจผมให้เป็นระดับใหญ่ผมไม่เอาหรอกอาจจะอยู่ได้ไม่นานเพราะเขายังหนุ่มยังแน่นอยู่ บางคนก็ไปเป็นระดับสูงสุดแล้วอยู่ได้ไม่นานอย่างว่าแหละ ต้องได้เปลี่ยนคนใหม่ มันก็สูงสุดแล้วจะกลับมาเป็นรองก็ไม่ได้นะมันสุดแล้วต้องออกอย่างเดียวเนาะ อืม โอ้ถ้าเงินเดือนขึ้นเนี่ยมันก็เงินพูดง่ายเงินรายวันที่เขาปรับไปว่าค่าแรงขั้นต่ำขึ้น อ่าคุณตาคุณตาก็จะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเนาะ
มันมัน เออ มันจะขึ้นทั่วไปหมด เมื่อขั้นต่ำขึ้นไอ้
อ๋อ
เขาก็ต้องไปปรับ อย่างนี้เขาเรียกว่ามัน
บำนาญ
ปรับ
ปรับปรับปรับขึ้นเนาะ
เกี่ยวกับค่าค่าค่าครองชีพดีกว่าเขาใช้คำนี้
เออปรับค่าครองชีพ
ค่าครองชีพมันสูงของมันแพงขึ้นแต่ว่าเงินเดือนมันไม่ขึ้นนี่เขาจะปรับ
อ๋อใช่ใช่ เหมือนกับตาตอนแรกเกษียณใหม่ๆได้แค่แปดร้อยเองเนาะ
เจ็ดร้อยกว่าบาท
เจ็ดเจ็ดร้อยกว่าบาทเหรอ
เออไม่ใช่เจ็ดพันเนี่ย
อ๋อเจ็ดพันเหรอ
เออเออใช่
อ๋อแต่มันมัน
เจ็ดพัน
ปรับขึ้นมาหน่อยนึง อ๋อเจ็ดพันตั้งแต่ปีสามห้าเนาะ
ก็จะ เออ ถ้า
อ๋อ อ๋อเจ็ดพันกว่าบาทเนาะ
ถ้าเพื่อนเพื่อนขนาดเนี้ยนะ
ประมาณสามสิบปีเนาะ
เออสมัยเนี้ยเขาเกษียณตอนเนี้ย สองหมื่นกว่ากับสามหมื่น
ไปยัง
อ๋อ
เออของ
วันนี้ไปเอาของ ไม่วันนี้มีของ
คุณตาจะไปไหนต่อล่ะ อันนี้ใช้บริการประจำบ่
อ่า
อ๋อ
จำ สั่งได้
สุดยอดเลย ฮะ
สั่งได้
สั่งได้นะคุณตามีตังค์เนาะสั่งได้น่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่มีตังค์
ลองคุณตาไม่มีตังค์ลองดูเนี่ยไม่ได้นั่นเนี่ย
เจ้าครับ
ไม่ไปหรอกทำไมคุณตาไม่มีตังค์ไม่ไปหรอก
ไม่ธรรมดานะ
เออนั่นแหละเงินเนี่ยมันซื้อได้อย่างว่าล่ะ เฮ้ยไปโน่นไปนี่ให้หน่อยประมาณนี้เนาะ ลองคุณตาไม่มีตังค์จบข่าวแล้วนะ โอ้เสียเวลาเขาจะว่าเอาน่ะเนาะ
นี่ นี่เดี๋ยวต้องต้องมา
ไป จะไปเอาของมาหรือจะนั่งรอ
ต้องมาอีกแล้วมั้งเนี่ย
แกเกษียณมา
เอาอะไรอีก
จะมาเปลี่ยนในกางเกงไอ้ร้านนี้นะ
ฮะ
แล้วจะเอาไปเลยก็ไม่ต้องมาเดี๋ยวนะ
ก็นั่นออกไปเลย
เอาไปเลยแล้วก็
ดูดิ
มันจะไม่ให้เอาอะเดี๋ยว เราต้องเอาที่บ้านอ่ะเอาที่บ้านมาเปลี่ยน
แก
กางเกงอยู่ที่บ้าน
ตอนนั้นตาอ่าขอโทษนะทางคุณตาไอ้ทำหน่วยงานอะไรตอนนั้นครับ
เป็นทหาร
อ๋อทหารเนาะอ๋อ
ในพลนะเนี่ย
นายพลเหรอครับครับ
ไม่พ้น
ตาไปยังอะไปแล้วเนาะ
เนี่ยท่านเลยนะเนี่ยจะเรียกอย่างไม่ได้เป็นท่าน
อ่า
มา
ครับท่านท่านท่านเลยเนาะ
ได้เป็นท่าน
อาจจะท่าน
อ๋อ
ขนาดนั่งเนี่ยต้องนั่งก่อน
ใช่ใช่ใช่
นั่งก่อน
เฮ้ย
นั่งก่อนนั่งทีหลังไม่ได้เออ
ผมได้รับใช้นายพลแล้วนะ
จะเรียกเป็นนั่งก่อน
เออ
นี่ผมได้ประเคนเจ้าที่
เออเออใช่
มา
ให้
เนี่ย
ยกของมา
แล้วผม
เนี่ยจำไว้เนี่ย
ผมน่ะน่าภาคภูมิใจแล้ว
ยกของให้หน่อย
เออจำไว้เนี่ยจำไว้
ผมได้เนี่ยนะผมได้ช่วยแล้วเนี่ย
เออเนี่ยได้ได้ช่วยเนี่ยได้ช่วยท่านท่าน
เออขอบใจขอบใจขอบ
ท่านผู้เจริญแล้ว
เออ
ขนาดนั่งต้อง
เอากระเป๋าอ่ะ
นั่งต้องให้นั่งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไปของ
กระเป๋าดำอ่ะ
เห็นไหมนั่งต้องให้นั่งก่อน
กระเป๋าดำอยู่โน่นเลยนะ
ค่อยๆไปนะอ่าดูแลคุณตาดีๆนะนายพลนั่นน่ะ
ไปเอา ไปร้านของ
เออนายพลเก่าเนาะ
อันนี้ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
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 ไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
มาเดี๋ยวมา
ยังไม่ทันจะนั่งไปได้ยังไงแบบนี้ ให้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 ท่านนั่งก่อนเออ
ไปไกลไหมนะ ไปไกลไหม
ให้นั่งให้เรียบร้อยฉันก็ไปเออ
ใกล้ๆเองเนาะ อ๋อครับ
ไปได้
เดี๋ยวฉันต้องกลับมาอีกแล้วเนี่ย
เอาอะไร
จะเอาเกงมาเปลี่ยนเนี่ย
ได้ได้หมดต้องไปร้อยแปดสิบ
เอาแล้ว โอ้เขามาใช่ไหม
ต้องมาอีกเออ
นะเอาอะไรอีก
เอาเกมมาเปลี่ยนว่า
ไปร้อยแปดสิบเลยนะ
ไปละแกเป็น ทหารผู้เกษียณนะนะครับ ไปละ แกเป็นทหารเกษียณนะครับเมื่อสักครู่นะครับก็ได้มานั่งตรงนี้รอวินนะครับขาประจำนะครับ ให้ลุงนงไปส่งนะครับผมก็ได้ทักทายกับแกนะครับอ๋อแกเป็น ทหารเกษียณตอนนี้ แกเกษียณเมื่อพศสองห้าสามห้าตอนนั้นแกบอกว่าได้รับอยู่ที่ เจ็ดพัน ก็รับเงินบำนาญมาเรื่อยๆจนถึงประมาณสามสิบปีแล้วแกบอกว่า ตั้งแต่พศสามห้าวันนี้ แกก็กินบำนาญมาเรื่อยนะครับถ้าเป็นบำเหน็จ เรียบร้อยพี่น้องบำเหน็จเรียบร้อยถ้าเอาเงินก้อนไปเรียบร้อยนี่แกกินบำนาญ สบายเลยพี่น้องนะครับ สบายเลยพี่น้องนะครับผมก็ได้ทักทายผู้อาวุโสนะครับ นี่คือเป็นทหาร นะครับ เกษียณกินบำนาญนะครับ ก็สบายไปไหนตอนนี้เงินเดือนขึ้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแกก็ถ้าเงินการปรับ อัตราค่าแรงขั้นต่ำขึ้นเงินเดือนของแกก็จะขึ้นด้วยนะครับ ขึ้นเรื่อยๆนะครับอยู่ที่การปรับอัตราค่าจ้างรายวันนะครับถ้ามันขึ้นเขาก็ คุณตาก็จะได้ เงินเดือนปรับขึ้นได้เช่นกันนะครับนี่คือการได้กินบำนาญนั่นเองนะครับขอบคุณครับ